เคสนี้นะครับลูกค้าให้ทำการเปลี่ยนซีลโช้คหน้าด้วยนะครับ ทีนี้การเปลี่ยนซีลโช้คหน้าเนี่ยถ้าเราจะทำข้างเดียวนะถ้าเราจะทำข้างเดียวมันจะเป็นเหมือนคนขาเป๋แล้วทีนี้นะครับทำไมถึงบอกว่ามันจะเป็นเหมือนคนขาเป๋ นะครับ สาเหตุมันก็เพราะว่าอย่างนี้นะครับถ้าหากว่าเราซ่อมข้างนี้เสร็จใช่ไหม เรา reset น้ำมันข้างนี้ให้ได้มาตรฐานแต่นะครับไอซีลข้างเนี้ยไอโช้คข้างเนี้ย เราไม่รู้ว่าน้ำมันมันเสื่อมสภาพตกตะกอนเป็นก้อนเป็นเม็ดเป็นโคลนเป็นตม อันนี้เราไม่รู้นะครับพี่น้อง FC นะ ทีนี้ถ้าเราไม่ทำพร้อมกันไม่เคลียร์ทั้งสองข้างพร้อมกันเนี่ยแน่นอนครับรถอาจจะมีอาการกินยางข้างเดียวนะครับรถกระโดด ลงหลุมนะครับรถอาจจะเป๋ ไปข้างเดียวนะครับรวมไปจนถึงอีกไม่นานลูกค้าก็จะมาด่าท่านว่าซ่อมซ้ายแล้วคุณวางยาขวา นะครับซีลขวาแตกนะครับทีนี้มันก็จะเป็นปัญหาแต่ในเคสนี้นะครับถ้าหากว่าเราเปลี่ยนซีลโช้คไม่ใช่ว่ามันจะหายนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าแกนโช้คอาจจะเป็นรอยเพราะว่าดูจากร่องรอยแล้วนะครับ มันแตกมานานแล้วสำหรับซีลโช้คนะครับตรงนี้ให้ระวังด้วยการรับงานเนี่ยถ้าแกนโช้คเป็นรอยต้องแจ้งลูกค้าก่อนต้องกันตัวเองไว้ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วมันไม่หายนะครับเปลี่ยนซีลโช้คแล้วมันไม่หายลูกค้าเขาจะว่าเรานะครับอันนี้นะครับก็ต้องคุยกับลูกค้านะครับต้องกันตัวเองไว้ก่อนนะไม่กันไม่ได้นะครับเพราะว่า ลูกค้าเขาก็ไม่อยากจะเปลี่ยนแกนโช้คอยู่แล้วถ้าเปลี่ยนของแท้มันก็แพงนะครับแต่ถ้าของเทียมมายกชุดก็ได้ไม่นานถ้าจอดเฉยๆเนี่ยน้ำมันพุ่งขึ้นเลยนะหรือไม่ก็รั่วข้างล่างนะครับถ้าเป็นโช้คที่ซื้อมาแบบถูกๆนะครับมันจะใช้ได้ไม่นานจอดตากแดดนี่น้ำมันขยายตัวแล้วก็ดันออกเลย นะครับอันนี้ก็คือปัญหาที่เราได้เจอนะ